สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับป้าม๊อกอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าม๊อก จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำน้ำยากำจัดมดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ามดเยอะเลยค่ะ เต็มเลยนะคะ เป็นแถวยาวเลยค่ะ เป็นมดที่กัดแล้วเจ็บนะคะ ทั้งเจ็บทั้งคันเลยค่ะ แต่วันนี้ป้าม๊อกจะมีวิธีทำง่ายๆนะคะ แต่เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เต็มเลยมด สมและอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็มีนี่นะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ น้ำยาล้างจานค่ะ เหยือกสำหรับเอาไว้ตวงนะคะ มีช้อนค่ะ แล้วก็ไม้คนนะคะ แล้วก็กระบอก ฟอกกี้ค่ะ เรามาทำกันเลยนะคะ นี่นะคะ น้ำส้มสายชูนะคะ ป้าม๊อกจะเอาสองร้อย สองร้อยมิลลิกรัมนะคะ นี่ค่ะ สองร้อยแล้วนะคะ แล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ เอาหนึ่งช้อนค่ะ นี่นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ใช้ไม้คนค่ะ พยายามอย่าให้มันเป็นฟองนะคะ คนไปเรื่อยค่ะ ได้แล้วค่ะ น้ำยากำจัดมดของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่กับ บอกฟอกกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเทใส่เลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไปกำจัดมดกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมดนะคะ เต็มเลยค่ะ มดแดงนะคะ กัดแล้วเจ็บมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ฉีดน้ำยานะคะ ที่เราทำมา นี่นะคะ ฉีดไปเลยนะคะ เพื่อนๆคะนี่ค่ะ มดเริ่มตายกันแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะโหได้ผลจริงๆค่ะ นี่นะคะมดนะคะตายเกลี้ยงเลยค่ะ โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมคะมดเริ่มตายแล้วนะคะเนี่ย สูตรนี้ดีจริงๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆที่ไหนมีมดขีดเลยนะคะ ขีดให้หมดเลยค่ะ มดตายเลยค่ะเพื่อนๆตายแทบไม่เหลือเลยค่ะ ตายหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆตายหมดเลยนะคะมด นี่ค่ะที่เราขีดไปนะคะ สูตรนี้นะคะลองไปทำดูนะคะ ได้ผลจริงๆค่ะ ค่ะคลิปนี้ป้าม๊อกก็จบแค่นี้ก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ